สวัสดีครับ JS1 THAILAND ครับ วันนี้เราจะมาเสนออุปกรณ์ TS หัวน็อตถอดลูกหมากคันชักครับ ซึ่งโดยปกติอะครับ ช่างในการถอดลูกหมากคันชักเนี่ยก็จะใช้ค้อนในการตอกออกนะครับ ซึ่งมันอาจจะเกิดความเสียหายกับตัวลูกหมากคันชัก รวมถึงอาจจะเกิดความไม่สบายใจกับเจ้าของรถได้นะครับ โดย TS ถอดลูกหมากคันชักเนี่ยเราจะมีเป็นหัวน็อตนะครับ แล้วก็จะใช้หัวน็อตแต่ละขนาดเนี่ยในการขันเข้ากับสกรูของลูกหมากคันชักนะครับ แล้วก็จะใช้ค้อนตอกที่หัวน็อตแทนนะครับผม โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาสาธิตการใช้งาน TS กับ รถ Toyota Commuter นะครับ เป็นตัวใหม่หน้ายาวนะครับ โดยจะใช้ หัวน็อตเป็น M16 คูณ 1.5 นะครับ ซึ่งตัว TS เนี่ยจะมีหัวน็อตทั้งหมด 5 ขนาดนะครับผม จะมีขนาด M12 คูณ 1.25 M12 คูณ 1.5 M12 คูณ 1.75 M14 คูณ 1.5 แล้วก็ M16 คูณ 1.5 นะครับ อย่างตัวFord นะครับ เราก็จะใช้เป็น M12 คูณ 1.75 ก็เดี๋ยวเราไปดูสาธิตการถอดลูกหมากคันชักนะครับผม โดยหัวน็อตผลิตจากเหล็กคุณภาพมาตรฐานมอก.ครับ และผ่านกระบวนการการชุบแข็ง เพราะฉะนั้นแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ มาพร้อมกับตะกร้าสำหรับใส่หัวน็อตเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและการใช้งานที่ง่ายและสะดวก สินค้ารับประกัน 3 ปีครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ เครื่องมือถอดลูกหมากคันชัก รวมถึงเครื่องมืออื่นๆนะครับ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่เว็บไซต์ www.szautocraft.co.th นะครับ หรือว่าจะติดต่อมาทางเพจ Facebook นะครับ JS1 THAILAND นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ